ขับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทน,นรัศดรกรุงเทพมหานครเขต16ครองสามวาพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านเสียดายผู้ที่นั่งบนบันลังท่านประธานครับจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นคุณอุตมะสาวนายนจำได้แกมาบนบันลังเนี่ยแล้วก็มาของเงินกู้จากรัฐสภาไป 1. 9ล้านล้านบาทแต่ว่าแกไปแล้วครับไปพร้อมกับสี่กุมารมาปัจจุบันนี้ แม้จะผ่านมาตั้งแต่ยุคคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เอยนะ่ไม่เสียหายครับเพราะว่านั่งบนบัลลังทั้งหมดจนกระทั่งมาถึงวันนี้คุณอาคมจริงๆทั้งสี่ท่านที่นั่งเนี่ยนะผมเข้าใจท่านนะครับแต่ผมอยากจะพูดดังๆไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่มันเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีเวลามาขอกู้เงินจากรัฐสภาเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่นนั่งบนบันลังเนี่ยนะ รายยาวท่านปะาระธานครับปีที่แล้วผมจําได้ผมนั่งอยู่นี่ผมก็อภิปรายเหมือนกันบอกโอจะแก้ไขสถานการณ์โควิดจะใช้เงินในการชดเชย1.1 1.0ล้านล้าน,านจะแจกทางด้านสาธารณสุขไปแจกเงินพี่น้องประชาชนเยอะแยะมากมายครับอีก9 0 0 0 0 5 0 0 0ให้แบงก์ชาติไปช่วย SME อีก4 0 0 0 0ไปออกพันธบัตรช่วยให้กับงกองค์กรองค์กรต่างๆแต่ท่านปะาระธานที่เคารพครับ ปรากฏว่ามาจนถึงวันนี้นอกจากคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันโอชาตอนแรกผมนึกว่าจะกู้เก่งเพียงอย่างเดียวนะท่านประธานครับแม่พอจบปะกณเนยยังเก่งที่จะใช้เงินไม่เป็นอีกด้วยคือกู้มาแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรท่านประธานครับสุดท้ายพี่น้องประชาชนฟังจีรายุตอบได้ไหมนะครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเขากู้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่พูดกันอยู่เนี่ยเขาจะเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจจะเอาไปชดเชย จะเอาไปแจกพี่ด้อกประชาชนดูจากรายงานมูลค่า1.9ล้าน,ล,านล้านบาท7แผ่นเนี่ยไม่ว่ากันครับ7แผ่นก็พออ่านได้แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยท่านประธานครับท่านกู้มาแล้วเนี่ยคนทั้งประเทศเป็นหนี้นะเขาไม่ได้ไปเก็บตังค์ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวที่ไหนล่ะและคําถามผมต่อไปครับจำได้ไหมครับปีที่แล้วเดี๋ยวท่านช่วยชี้แจงด้วยนะคณะที่เกี่ยวข้องท่านบอกว่าการกู้เงิน1.9ล้านล้านเนี่ยกู้จริงประมาณ1.0ล้าน ล้านบาทที่เหลือก็เป็นเรื่องของแบงค์ชาติแต่ปรากฏว่าวันนี้ท่านกู้ยังไม่ครบเลยนะแต่ว่าเพดานเงินกู้ใกล้ชนเพดานแล้วใช่ไหมครับวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับรัฐบาลของกู้เงินไม่ได้ก็ต่อเมื่อเพดานเต็ม60%เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวท่านตอบให้พี่น้องประชาชนชื่นใจนะวันนี้ปัจจุบันนี้พอท่านกู้ไปแล้ว1.9้าล้านล้านเนี่ยนะเดี๋ยวพอปิดสมัยปรจชุบัภิปรายไม่ไว้วางใจกลับเข้ามามาขอกู้อีกเนี่ยเจ๊งทั้งประเทศรัฐประธานครับ วันนี้ท่านกู้เต็มเพดานไปแล้วเท่าไหร่ได้ข่าวว่า59.99%เหลืออีก0.01%หมายความว่ากู้มาแล้วต่อไปนี้รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับเพราะอะไรรู้ไมครับท่าปนประธานที่เคารพครับดูจากรายละเอียด7แผนที่ว่านี่นะแผนก็ยังไม่ค่อยชัดเจนครับมีรายงานบอกว่าสาธนารณสุขจะต้องใช้6 0ส0เศรษฐกิจ4 0ส0แต่ปรากฏว่า ไปช่วย SME ก็ติดติดขัดขัดครับใช้วิธีแบบคนนั่งในห้องแอร์คิดนะท่านประธานครับโอ้ยคนนั่งในห้องแอร์คิดยังไงรู้ไหมฮะคิดว่าตัวเองมีสมาร์ทโฟนทุกคนในประเทศไทย60กว่าล้านคน70ล้านคนต้องมีเหมือนท่านตาสีตามายายมาลุงมีป้าปุ่นลุงแม่ไม่มีทุกคนท่านประธานครับเกิดอะไรนะครับความเหลื่อมล้าในสังคมสุดท้ายไอ้กู้เงินไป1.0ล้านล้านบาทก็กลายเป็นตำน้ําพริกละลายแม่น้ํา ฉายาที่ผมกรุณาบอให้ท่านนายกรัฐมนตรีว่านักกู้แห่ง่มแมนนะ้าเจ้าพญาเนี่ยไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะท่านประธานครับนี่ฝีมือล้วนๆนะวันนี้ผมจึงฝากทางผู้ชี้แจงครับจริงๆไม่ค่อยอยากจะบอกท่านแรอกครับจริงๆมันเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีอาคมต้องมานั่งแล้วก็ฟังผู้แทนรัษฎรเขาอาธิบอาอภิปรายท่านจะได้เอาไปแก้ไขปรับปรุงท่านประธานที่เคารพครับผมยกตัวอย่างในรายงานของท่านนี่นะฮะก็ปัญหาแบบเดิมๆ งานที่ฝรั่งเขาเรียกว่ารูทีนพับเล่มก็คืองานรายวันที่ต้องแก้ปัญหาเช่นคนนั้นไปขึ้นรับเงินไม่ได้เบื้องจากติดแบคลีเรโนนี่นั่นคือมันเป็นเรื่องรูทีนน่ะท่านประธานก็เป็นเรื่องรายวันที่ข้าราชการเขาแก้ไขได้แต่รัฐบาลก็อย่างเงี้ยคนถึงได้ผูกคอตายทุกวันเมื่อเช้านี้ดูข่าวก็เพิ่งผูกคอตายแม่ค้ากุฏิเยวท่านประธานครับเจอสถานการณ์โควิดเอาไหนล่ะท่านกู้ไปแล้ว1.9ล้านล้านบาท สุดท้ายก็กลายเป็นเจ็ดแผ่นมูลค่าเท่าที่เราเห็นนี่แหละครับท่านประธานที่เคารพครับผ่านมาแล้วก็ผ่านกันไปแต่ผมอยากถามหน่อยนะครับว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเงินซึ่งมันเหลืออีกน้อยนิดที่ท่านจะต้องกู้แล้วเนี่ยหมายความว่าท่านกําลังจะเข้ามาขอกู้กับรัฐสภาอีกครั้งใช่ไหมครับผมจะได้บอกพี่น้องประชาชนแต่ว่าคราวหน้าถ้าเกิดท่านจะมาขอขายายเพดานจาก6 0%ของหนี้สาธารณะเพิ่มเนี่ยนะครับท่านตรงมามากกว่าเดิมนะครับ ไม่ใช่มาออดอ้อนเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้วเราจําเป็นท่านประธานครับนี่ฮะอยู่ในเว็บไซต์ได้เขียนนะครับเรามีความจําเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเรายอมรับว่าเราไม่เก่งเศรษฐกิจเอาแล้วมาเป็นทําไมหัวหน้าเศรษฐกิจแต่เราจริงใจเราจะไม่แก้ไขปัญหาแบบมักง่ายและจะเป็นทางเลือกสุดท้ายในการกู้ของรัฐบาลที่ปีที่แล้วนะท่านประธานงบปี63นะและผมถามท่านประธานครับในระหว่างนี้ท่านกําลังจัดทําแผนงบประมาณประจําปี65 และในระหว่างนี้ท่านกำลังคิดกำลังจะกู้เพิ่มผมได้ยินข่าวมานะฮะจิงจกมันทักบอกว่ากำลังเขียนแผนขอขยายเพดานเพิ่มเงินกู้หนี้สาธารณะปี่น้องประชาชนที่เคารพครับหนึ่งปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากู้ไปแล้ว1.0ล้านล้านบวกอีก9แสนล้านท่านรู้สึกอย่างไรบ้างครับโอเคแปลว่าตกลงใช่ไหมครับเศรษฐกิจดีไหมครับ การวางแผนป้องกันดีไหมครับต่างด้าวเข้ามาเป็นยังไงครับวัคซีนเป็นยังไงครับคนเข้าถึงการตรวจโควิดมากน้อยขนาดไหนครับหรือว่าลุ้นกันเราเองครับการตรวจจับของตํารวจไม่มีบ่อนจริงไหมครับบ่อนไม่ได้เป็นที่แพร่เชื้อใช่ไหมครับห้ามจังร้านค้าขายทั่วไปปิดสามทุ่มห้ามดื่มไปดูตามโรงแรมสิการบะ่านทายครับดวดไว้ไอ้นี่แหละครับคือปัญหาของรัฐบาลที่ไม่มีความรู้และไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไทย ผมจริงฝากบอกคณะนี้นะครับผ่านเสียงดังๆไปยังคณะรัฐมนตรีซึ่งท่านคงจะได้ยินเสียงของฝ่ายค้านบ้างท่านจะทําไปเล่นนะครับอับอาย,ายขายขี้หน้าเขานะครับต้องมาขยายเพดานเงินกู้จาก60%ซึ่งเต็มเหนียวแล้วล่ะครับคนที่มีเงินกู้ท่านเย่าไปคิดว่าโอ๊ยผมเครดิตดีรัฐบาลไทยเครดิตดีปอ้โถท่านกู้มากกว่านายกรัฐมนตรี28คนมาแล้วแล้วเดี๋ยวท่านจะต้องของกู้เพิ่มอีกไอ้กู้ไม่ว่าครับแต่ใช้เงินไม่เป็นนี่สิ น่ากังวลใจมากกว่าครับเพราะฉะนั้นผมจึงฝากคณะที่มาชี้แจงนะครับจริงๆผมก็ฝากท่านประธานไปถึงคณะ,ะรัฐมนตรีนั่นแหละว่าถ้าต้องลงมาดูรายละเอียดครับเรื่องอย่างนี้เรื่องสําคัญไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่มานั่งชี้แจงรับเป็นถังขยะอยู่สี่คนอย่างนี้ไม่ได้คุณอาคมต้องมานั่งคุณอาคมต้องฟังเนี่ยเงินเรื่องของการ,กรเกษตรอย่างนี้ท่านประธานครับท่านเห็นไหมเนี่ยหน้าสองเนี่ยรายละเอียดการกู้เงินกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ของ ท่านจิติไกลเลิกเมื่อกี้มาเนี่ยฮะพอมอใช้ไปสองหมื่นล้านเนี่ยเมื่อสิบหกพิจารณาหกสามทำอะไรฮะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้แก่ประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิดของกระทรวงพัฒนาสังคมรายละเอียดแจกค่าอะไรครับไปช่วยอะไรเขาครับหรือเอาเงินไปแจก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 อย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ต้องขอกู้แจกอีกหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ได้เลยครับมันเป็นหนี้เป็นสินของพี่น้องประชาชนครับสุดท้ายผมอยากจะฝากทางคณะผู้ชี้แจงครับ ผมไม่รู้ว่าพนักงานท่านมีถึงสามคนหรือเปล่านะฮะถ้ามีมากกว่านั้นก็ช่วยทําให้มันตัวใหญ่ๆเล่มนั้นหนาหน่อยแล้วก็ช่วยอธิบายรายละเอียดให้มากกว่านี้หน่อยให้สมกับสํานักงานของท่านที่ใช้เงินของประเทศหน่อยสมาชิกรัฐสภาจะได้อ่านและได้ให้คําเสนอแนะจริงๆก็ไม่ได้ไปตาหนิท่านหรือตำหนิคนที่ควบคุมนโยบายกํากับดูแลของท่านนี่แหละฝากเรียนท่านประธานนะครับว่าขอให้ผู้ชี้แจงได้อธิบายครับว่าวันนี้นี่สาธารณะของประเทศไทยนั้น ณปัจจุบัน28-29มกราคม64เนี่ยเราอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวท่านตอบตอนท้ายนะครับและแนวโน้มในอนาคตที่รัฐบาลไทยจะต้องกู้เงินเพื่อมาแก้ไขปัญหาโควิดและลอกสองด้วยประสบการณ์ที่ภาษาจีนเขาเรียกว่าเหลาเย,ย่คือใช้ไม่ได้เนี่ยนะท่านยังจะทำในลักษณะเช่นนี้อีกหรือไม่ถ้ากลับเข้ามากู้อีกผมจะขอสองชั่วโมงครึ่งอภิปรายเรื่องนี้ครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ